ไมโครนาโนบับเบิ้ลปั๊มนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ ที่ช่วยในเรื่องของการเติมอากาศ ลงไปในน้ำที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ที่สามารถทำได้เหนือธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ช่วยในเรื่องของการนำไปประยุกต์ใช้งานทำเป็นเครื่องระบบกู้กากในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำระบบปิด หรือที่เรียกว่าระบบ RAS การเลี้ยงสัตว์น้ำแบบหมุนเวียน โดยไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเกษตรกร ทั่วไปนะครับ ที่เพื่อนำไป เลี้ยงสัตว์น้ำเชิงพาณิชย์ คุณสมบัติของฟองอากาศ เล็กๆของไมโครนาโนบับเบิ้ลนะครับ จะช่วยสร้างอัตรารอดในวัยอนุบาล และก็ สร้างความเจริญเติบโต ของสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงในระบบปิดได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงที่มีความหนาแน่น ก็ยังสามารถ ทำให้มีการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำได้ดี และมีผลผลิตออกสม่ำเสมอ เรียกได้ว่าสามารถ สร้างความยั่งยืน สร้างความมั่นคงทางอาชีพการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้แก่เกษตรกรได้อย่างดีเยี่ยม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่สุดยอด